โอ้แล้วตกใจไหมฮะตอนนั้น
ตกใจ
ตกใจยังจำได้ว่าตัวเองตกใจนะ โอ้ตกใจพูดไม่ได้ตื่นก็ไม่ตื่นมาแล้วพูดไม่ได้
ร้องไห้ทุกวันเลย
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตายแล้วผีเข้าหรือเปล่าใช่ไหมฮะนึกว่าผีเข้า <laughs> อ่า
ก็นั่งมองตาขว้างไงกะว่าผีเข้าแน่
โอ้
เลยพาไปหาหมอพี่
ตายแล้ว
นี่ซี่ยังมาเปิดประตูให้ลูกหนุ่มได้นะ
ไปไหมไปไหมไปหาหมอ
ไม่ไม่ไม่
ไปรดน้ำมงน้ำมนต์ไม่แต่ไปโรงพยาบาลเลยนะฮะ
ไม่ไม่ไม่ เออก็คือคิดว่าต้องเป็นแบบอย่างนี้แน่โรค
หมอชิด
แล้วหมอเขาให้ยาอะไรมาทานยาช่วยอะไรครับยา
แบบนี้ ก็เป็นยาละลายริ่มเลือดที่ที่จำได้เลย
อ๋อ ยาย
อ่า
ก็ทานไป
ก็ทานไปจนหมดนั่นแหละ
หมดแล้วก็
ก็ไม่
ได้ไป
ไป
ไม่ได้ไปต่อเพราะว่าไม่มี
ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรก็ปากก็ยังเห็นเบี้ยวเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น
อ๋อ อ๋อมีคนมาแนะนำของดีๆให้ให้ทานให้ฟื้นไหม
อืม เยอะแยะ
เยอะเลยเหรอ
บางทีก็ส่งมาให้ก็มี
ก็ไม่ฟื้น
ก็ไม่ฟื้น <laughs> ก็ใช่
ส่งมา
ไม่มีไม่ได้ขายความเปรี้ยววันไม่คิดว่า
ส่งมาก็ไม่ฟื้น
เออส่งมาก็ไม่ฟื้น
จะให้เร็วแกต้องมาได้
อ๋อ
ก็คือกินแล้วมันก็คือเหมือนประทังไปอย่างเงี้ยเราก็เหมือนรอเวลารอโอกาสว่าเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะที่จะหายเมื่อไหร่ที่จะหาย
ฮะ คือคือก่อนหน้านี้แค่ยกมือก็ไม่ยกมือด้วยตัวเองไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้ ไอ้ไก่ๆนี่ก็พูดไม่ออกเลย ไม่เลยเลย ขาก็ยกไม่ได้ ไหนลองยกขาให้ผมดูหน่อยโอ้อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวนี้ยกได้เลย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยตีนเมื่อก่อนมันลากขาดเนี่ยบอกมันลากตีนมันยกไม่ขึ้นมันคูดไปอ่า
โอ้เริ่มมีเลือดมาเลี้ยงแล้วนี่นะฮะสีชมพูเลยนี่
อ่าอ่า
ใช่แล้ว
ฮะก่อนหน้านี้
ซีด
ซีดเดี๋ยวนี้มีสีชมพูแล้วนะ
เคี่ยว
อ่า
ซีดแต่เคี่ยวเบิ้งเลย
ซีดแล้วเล็บเขียวหมดแล้ว
ตายแล้ว อ๋อ มือมือมีเลือดหมดละ โอ้ ครับ กินตัวไหน สองตัวนี้กินตัวไหนไป เผื่อแนะนำให้คน
อ่าเขาจำ
เออจำได้จำ
อ๋อ
เขาได้เขาจำเขาได้
ได้จำได้
เขาจำเขาได้
โชว์โชว์ให้โชว์ให้ให้คนดู
อ่ะเขาจำเขา
โชว์โชว์
นะ
ได้
กล้องหน่อยโชว์กล้อง
ตัวไหนเอาตัวนี้ละ
เอ้ยไหน
เออ
ตัวนี้ ตัวตัวนี้นะฮะ
เอามือเอามือที่ไม่ไหวจับสิเอามือที่ไม่ไหวนะจับนั่งใหม่นั่งให้เรียบร้อยเออนั่งไฟฮาร์ดไปเลยเออเอามือโน้นจับ
โอ้ อ๋อ นั่งได้ดี โอ้ ครับ อ่า
เออ
อ่า
บอกดิ Kontrol D
พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้สิ
เออ อีกก็ประมาณสัก เดือนถึงสองเดือน
อืม
เดี๋ยวถ้าพูดได้วันไหนเดี๋ยวผมจะมาใหม่
ให้โทรศัพท์ไปตามด็อกเตอร์เอง
แต่ว่าพูดได้วันไหนก็คงนู่นเลยอ่ะ
โทรศัพท์คุยด็อกเตอร์เรียกด็อกเตอร์ใหม่
เดินได้ปอแล้วล่ะครับ ถ้าเริ่มมีแรง
ให้เดี๋ยวให้ให้โทรไปเองเลยบอกด็อกเตอร์เอง
เริ่มมีแรงอย่างนี้นะฮะอีกประมาณสักเดือนสองเดือน ผมว่าน่าจะเดินได้
อืม
ไปเดินได้ไปบอกหมอหน่อย